สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์สุขูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น Channel พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ซึ่งมื้อนี้สาวน้อยก็จะมา ต้มสุกี้คือเก่าพี่น้องสุกี้น้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เท่าที่มีเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีผักอัน กะหล่ำคือเก่าเนาะบ่มีผักกาดขาวเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดเนาะ มีส่ำใดก็ใส่เท่านั้นแล้วก็มื้อนี้มีอัน เห็ดเข็มนำพี่น้อง เฮียเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะ เห็ดเข็มแล้วก็ เศษหมูจ้ะพี่น้องบ่แม่นซี้นเด้อนี่เป็นเศษที่แบบ ที่เพิ่นหั่นเห็ดมาล่าเนาะมันเหลือเศษเศษมันเนาะเพิ่นเอามาให้ เฮาก็เลยเอามา เฮ็ดสุกี้กินจ้าพี่น้องมื้อนี้มีเห็ดเข็มนำเด้อจ้านี่ สุกี้น้ำจ้าตอนนี้เฮาก็กำลังต้มน้ำเนาะ เฮาตอนนี้เฮารอให้น้ำมันโมโหเนาะจ้ะแล้วเฮาจังเอาหมูลงไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ระหว่างที่เฮารอเนาะจ้ะสาวน้อยหั่นพริกไว้เนาะจ้ะ พริกก็จะเป็นพริกที่เฮาแช่แข็งไว้เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะกับกระเทียมเนาะจ้ะ เฮาจะมาปรุงอันน้ำจิ้มมันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ไสเนาะ ลึกๆเออเฮาระหว่างรอน้ำมันฟดเนาะเฮาก็จะปรุงน้ำจิ้มสุกี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เทลงไปเนาะ เพราะว่าจะเฮ็ดแบบกินแบบถ้วยไผถ้วยมันน่ะนะพี่น้องอืม คล้ายๆกินหมูกระทะเนี่ยแหละคนมันหลายเนาะ บางทีคนเฮา มักบ่คือกันน่ะนะพี่น้องอืม นี่จ้าพี่น้อง พริกกับกระเทียมนี่ใส่หมดเลย เอาหมดแล้ว ส่ำนี้น่าสิพอกินแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
บ่แม่น มันแข็ง
เฮาก็สิต้มแต่หมูกับเห็ด แล้วก็ตักน้ำจิ้มถ้วยไผถ้วยมันพี่น้องโอ้ยมื้อนี้แซ่บเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องมื้ออื่นหยุด นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง กระเทียมตอนใหญ่โพด บ่เป็นหยังเนาะ โอเคน้ำเฮากำลังโมโหแล้วพี่น้อง เอาหมูลงเลยจ้ะพี่น้องจ๋าโอเคพี่น้องน้ำเฮาฟดแล้วเฮาสิเอาหมูลงไปเด้อพี่น้องเอาหมูลงก่อนเนาะจ้ะ ต้มสุกี้จ้ะพี่น้องสุกี้น้ำนะจ๊ะทุกคนใส่หมดนี่เนาะ ใส่หมดเลยวะหรือเก็บไว้ก่อน
ใส่รถใส่รถ
เออ เออ ที่อิ่มเหรอ
โอ้ยตักใส่เบิดแล้วกันจบเลย
พอแล้วนะ อืม พอก่อนพอก่อน เอาหมูลงไปพี่น้องลงไป เอาผักลงไปจากกะหล่ำว่าจากผู้ใดหั่นเนาะจ้าโพดโพงโม่หมักแตงไงเด้ แต่มันหั่นตอนใหญ่ โอ้โหตายแหละ โพดอันนี้พี่น้องหั่นอะไร เต็มหม้อคักเลย เอาเห็ดลงไปจ้ะพี่น้องเห็ดเข็มทองจ้า เห็ดเข็มทอง ใส่ลงไป ใส่ลงไป นะ นะ ใส่ไข่ลงไปจ้าทุกคน ไข่จ้าไข่ เออโอเค เรียบร้อยรอให้น้ำมันฟดทีนี้พี่น้อง
ขนาดบ่เหลือวะ บ่ได้เลย เวกระปะคนมานะ
ใส่รสดีจ้ะทุกคนรสดีจ้า ใส่ชูรสลงไปจ้ะทุกคน แป้งนัวจะใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเพราะฉะนั้นใส่หลายหลายได้เลย น้ำปลาจ้ะทุกคนน้ำปลาเอ้ยไม่ใช่ น้ำตาลค่ะพี่น้องน้ำตาล น้ำตาลจ้าป้าพี่น้องจะไม่เต็มหม้อคักเลยดิ ต้องซอยเลยพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ เต็มหม้อเลยจ้าพี่น้อง พดบอกๆแล้วตอนนี้สุกแล้วจ้าพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้กิน ข้าวเด็กก็มากินน้ำสาวน้อยเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดเพื่อ <laughs> ปานนั้นกินทั้งหมู่บ้านเนาะจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง สุกี้จ้า บ่ได้ใส่เครื่องหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิกินใส่กับน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้ม เฮาก็ต้มต้มซื่อๆเนาะจ้ะ จะแซ่บบ่พี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องมากินกันเลยจ้า
ได้ยินคนหนึ่งคนนอกว่าบ่กินแล้วเมื่อกี้
มื้อนี้จ้าพี่น้อง
มันทาพวกนี้
พากินแบบสี่จ้ะ แล้วแล้วนี่ น้ำจิ้ม กินปันกินหมูกระทะแม่พี่น้องกินสุกี้ก็ได้ อืมบ่าวลืมเพิ่น โอ้ยเท้านี่กินบ่คือหมูพี่น้องโอ้ยเอาน้ำจิ้มราดลงไปโลด คักบ่บัดนี้นี่เขาเอิ้นว่า กินสุกี้อย่างแท้ทรูแหม ของแท้แน่นอนจ้ะ นี่ปันกินหมูกระทะสาวพร
น้ำลาย
เออสดบวงไผบวงมัน นี่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามากินแซ่บๆนำสาวน้อยเด้อพี่น้องบ่ว่าพี่น้อง ฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ แซ่บๆนำกัน เพิ่งเลิกงานมาเนาะพี่น้องเนาะ ฉลองสุกี้จ้าพี่น้อง ฉลอง บ่รู้สิเฮ็ดหยังกินพี่น้องเอ้ย กินไว้สิแหละง่ายสุด โหป้าแซ่บ
เสียงสอบ
เสียงเพิ่นดูด สดโจก แซ่บคือเก่าพี่น้อง เวลาเฮ็ดกินนี่ต้องแบบหม้อใหญ่ๆเด้เฮ็ดหม้อน้อยบ่บ่พอกันกินเด้พี่น้อง คนหลายเนาะจ้ะ ไปไป
บริษัทบริษัทตู้
โอ้ยเตะกล่องฉันอีก
ไม่กินแล้ว
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ไม่กินแล้ว
กินข้าวรอบดึกพี่น้อง โอเคเนาะ ขอตัวไปกินก่อน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า